สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับพ่อลูกพาเพลินเนาะครับ บ่ได้ลงคลิปเป็นอาทิตย์แล้วเนาะครับ ก็นี่ก็ขึ้นงานกรงให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็สองใบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ อันนี้เหลือใส่ค้อนนะครับ งานก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ ซี่ก็อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้เหลือถักเสียกนะครับ เหลือพันเสียก เพราะว่าลูกค้าลางคนเพิ่นได้ไปเพิ่นว่าถักเสียกแล้วมันเบิ่งหึกโพด มันบ่งามว่าซั่น ก็เลยพันเสียกเบิ่ง เอาให้ถูกใจครับ <laughs> รอบนี้พันเสียกให้ครับนี่ เป็นพัน มันก็สิเป็นเส้นน้อยๆ มันก็สิบ่เบิ่งหึกเบิ่งเป๋เบิ่งใหญ่คือเก่านะครับ อันเนาะครับ ใบที่ลงคลิปที่แล้ว ที่ว่าไอ้ซี่ห่างนี่นะครับ ก็ใส่นกเจ้าของนะครับ พอได้มีใส่นกเจ้าของแหน่ สิเฮ็ดใส่จัก 10 กรงนี่แหละครับ ของเจ้าของ ซี่ห่างๆ ใส่ตาข่าย ผ้าขาวม้าก็ให้ป้าเพิ่นอยู่แถวบ้าน เพิ่นมีจักรเนาะครับ ให้เพิ่นแล่นผ้าขาวม้าให้ เอาผ้าขาวม้ามาแต่เทิงเฮือน ตัดแล้วก็หยิบห้อยเสียกใส่มัดไว้นะครับ เป็นคลุมเครื่องใบนะครับ ตาข่ายนี่ก็ถุงกระเทียวปลาเนาะครับ ถุงกระเทียวใส่ปลาค่อใหญ่ เอามาตัดอีกคือกันครับ เอามาตัดเฮ็ดคลุมกันนกกระจอกจั่งซี้นะครับ เพราะมันเบิ่งดูดีจั่งซี้นะ นี่ครับ อันนี้ก็ซี่ห่าง นี่ครับ ฝาประตูก็แตกต่างกันไปครับ ฝาประตู ฝาประตูรุ่นเก่ายังสิเป็นโค้ง รุ่นมื้อนี้ก็สิเฮ็ดมามีรูปทรงแหน่ นี่ครับ รูปทรง ตัวนี้มันสิพอดีกับถาด เอ้ย มันสิ ถาดรองขี้นี่มันสิใหญ่กว่าเนาะครับ ถาดรองขี้ 17 นิ้ว เนี่ย 17 นิ้ว แต่ว่าโตกรงมัน 16 นิ้ว มันสิพอดี มันสิหลุบลงไปนะครับ หลุบลงไปในถาด มันสิพอดี อันนี้ก็ 16 นิ้วคือกันครับนี่ ซี่ห่าง ตัวนี้ซี่ห่าง อันนี้ก็ว่าสิใส่เจ้าของคือกันครับ แต่ว่าตัวนี้ซี่มันสิเป็นเป๋ๆ แล้วผมมาบักเอานะครับ บักไม้เสียบลงมา บักไม้เสียบลงมานะครับ ไอ้โตกรงเก่าผมเฮ็ดไอ้ช่องข้างล่างมันนี่ ช่องข้างล่างตัวนี้นะครับนี่ ไอ้เฮ็ดสูงแค่ประมาณ 2 เซน อันนี้อยู่ประมาณ 5 เซนนะครับ จากนี่ขึ้นมานี่ 5 เซนครับ นี่ครับ หมู่นี้ก็ สี่ที่ของลูกค้านะครับ ยังบ่ทันได้โทรแจ้งเขาเลยว่าแล้วๆนะ ก็กำลังไล่ตามคิวไปอยู่ครับก็เฮ็ดงานเรื่อยๆอยู่ครับ เป็นหยังคือ ผู้ลางคนก็อาจารย์ลางคนเพิ่นก็สิสงสัยเนาะครับ เป็นหยังคือถ่ายแต่คลิปยามคืนแท้ว่าซั้น ยามเช้าคาต่อนกครับ <laughs> คาต่อนกกับคาเฮ็ดงานนี่แหละครับ ก็อยากถ่ายตอนเฮ็ดงานให้เบิ่งนำกันอยู่ครับ แต่ว่าก็ มันบ่มีคนถือกล้องให้นะครับ ตั้งกล้องก็จักจั่งใดอยากอาย เฮ็ดตอนตั้งกล้องจั่งซี้ล่ะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปยามคืนให้เบิ่งนี่แหละครับ อันนี้ก็บักแหบครับผม นกต่อครับ นกหัดต่อ ยังบ่ทันมีเฉลย เดี๋ยวผมสิเอาถาดรองขี้มาใส่เปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ เอาถาดรองขี้ออกมาแล้วเนาะครับนี่ ก็ ร้าน20 บาทแล้วครับ มีขาย แต่ว่าไปว่าร้าน20 บาทอยู่ แต่ว่าพอไปซื้อเขาเจ้าบ่ได้ขาย20 บาทดอก <laughs> เดี๋ยวสิเปรียบเทียบใส่ให้เบิ่งนะครับ นี่16 นิ้วนะครับ 16 นิ้วสิลงส่ำนี้ มันสิมี ขี้นกนี่ที่บ่กระเด็นออกเลย แล้วเวลานกมันเล็มเข้ามันสิเล็มได้พอดี มันบ่สูงนะครับ มันก็พอดีเลยแหละครับ ผมว่า อีกใจหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเป็น17 นิ้วนะครับ 17 นิ้วมันสินั่ง เห็นบ่ครับ มันสินั่งพอดี มันสิขี่ขอบ ตัวนี้บ่หลายนะครับ ขี่ก็บ่หลาย หัวกรงก็ยังคือเก่าครับผม ตะขอกรงก็เป็นลวดดิบนะครับ สีตัวนี้ก็เป็นลวดดิบครับผม อันนี้งานกำลังเตรียมไว้นี่ครับนี่ เตรียมงานไว้ งานกรงนกเขาใหญ่เบิดเลยเด้ครับนี่ อยู่นี่ อาจารย์ท่านใดที่สั่งไว้ก็อดใจรอทุกคนนะครับ ยอมรับเลยครับว่าช้า ล่าช้าไป หลุดเลทมาหลายมื้อ ผู้ลางคนเป็นเดือนคือกันครับ นัดไว้เดือนว่างหั้นตกมาได้เดือนนี้ยังบ่ทันได้อยู่ก็มีครับ อยากเฮ็ดเร่งๆ เฮ็ดไวๆอยู่คือกันครับ แล้วก็ไอ้ กรงอาจสิมีการเปลี่ยนราคาเด้อครับ ก็ลื่นกันแค่ประมาณ50 บาท 60 บาทนี่แหละครับ กรงไอ้นกเขาใหญ่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไอ้รอบที่แล้วที่ว่ามัน 1,100 นี่ ผมไปส่งแล้ว ค่าส่งมัน100 กว่าบาทนะครับ ผมก็สิปรับขึ้นมาแค่50 บาทหรือ100ส่ำนั้นล่ะครับ พอได้ค่าส่ง เพราะว่ากรงหน่วยหนึ่งเฉลี่ยแล้ว ถ้าได้หน่วยละพันนี่อยู่ได้ครับ งานหวายอินโดนี่ สี่ที่จั่งซี้นะครับ งานก็เป็นงานไม้ประดู่นะครับ หัวกรงตัวนี้ก็ชิดนะครับนี่ เหมือนกันนะครับ นี่แหละครับ ถาดฮองขี้จั่งซี้แหละครับ เดี๋ยวสิหาซื้อพวกถาดฮองขี้จั่งซี้มาไว้ครับ เผื่ออาจารย์ท่านใดสนใจจั่งซี้นะ พอได้มีแบ่งเฮ็ดไปครบเซตพร้อมต่อ เอ้ย พร้อมเลี้ยงจั่งซี้นะครับ แล้วก็สิมีผ้าคลุมกรงมาขายให้นำนะครับ ก็สิหยิบเองอยู่บ้านนี่แหละครับ ใช้จักรหยิบ บ่ได้ลงคลิปโดนก็ย้านอาจารย์จ่มหานะครับ ว่าได้เฮ็ดกรงคือเก่าบ่ ส่วนงานกรงนะครับ งานกรงก็ยังปิดรับคิวอยู่ครับ งานกรงนกเขาใหญ่ งานเพนียดก็ยังปิดรับคิวอยู่คือกันครับ งานมันหลายครับ บ่อยากให้รอโดนครับ ซี้ถี่มันก็เบิ่งดีอย่างหนึ่งนะครับนี่ เบิ่งมุมไกลๆ นะครับ อันนี้ซี้ห่างนะครับ อันนี้มื้ออื่นก็เสร็จแล้วครับนี่ พอดีไปซื้อลูกผสมสายต่อดินนะครับ มาก็สิเอามาขึ้นกรงไว้ก่อนนะครับ ลูกนกดอกครับ หาสายต่อดินมาเล่นนำคือกันกับเพิ่นนะครับ ฝาประตูเปิดสุด เสมอกันนะครับ เหมือนกันครับผม เปิดสุดเสมอกันครับ ครับ เปิดสุดเสมอกันครับ อยู่ประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับ มื้อนี้เลยมาอัปเดตงานให้เบิ่งนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องพ่อลูกพาเพลินนำแหน่เด้อครับ